あれがゴジラ。
แหมหลังจากที่ Godzilla Minus One โผล่ออกมาเนี่ยแหมทุกคนนั้นตื่นตาตื่นใจกับตัวอย่างใหม่เป็นอย่างมากพร้อมกับนักแสดงโอ้โห ผมบอกเลยว่าตื่นเต้นจริงๆครับและก็ภาพวอลเปเปอร์ที่ก็อตซิล่านั้นทำลายบ้านเมืองแบบนี้เอาหางฟาดแบบนี้โอ้โหภาพสวยงามจริงๆครับในตัวอย่างมีการปรากฏตัวของหน้าก็อตซิล่าด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะเปิดเผยหน้าก็อตซิล่าแบบเต็มๆให้ทุกคนได้ดูกันไปเลยละครับก่อนที่เราจะไปดูนั้นเราไปวิเคราะห์ตัวอย่างกันก่อนดีกว่าครับซึ่งตัวอย่างนั้นโอ้โหมีมากมายเหลือเกินครับเดี๋ยวเราจะเอาคร่าวๆเอาที่เรายังไม่เคยวิเคราะห์มาวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้างครับนี่ครับเริ่มต้นจากก็อตซิล่านะครับคาบรถไฟอีกแล้วครับก็อตซิล่าอันนี้น่าจะเป็นภาพเดิมหรือเปล่านะครับว่าเอ้ยก็อตซิล่านี้ไม่ถูกกับรถไฟจริงๆเห็นรถไฟทีไรพี่แกก็คาบขึ้นมาแล้วก็เหวี่ยงทิ้งแหม่แต่ว่าตอนนี้เราเห็นหน้าก็อตซิล่าชัดเจนครับดวงตาแบบนี้โอ้โห แหมดวงตานะ มันมีเขาเรียกว่ามีจุดดำๆข้างในด้วยไม่เหมือนกับก็อตซิล่าในปี 1954 ที่ตาตกลงมาอันนี้ถือว่าตามองตรงนะครับก็ถือว่าสวยงามกันไปนะครับสเก็ตอะไรนั้นทำได้เนียนตาเหลือเกินนะครับนี่ครับโอ้โหภาพที่ก็อตซิล่านั้นกำลังทำลายบ้านเมืองครับผมบอกเลยว่าบางอย่างก็ยังดูไม่เนียนนะครับนี่ครับก็คือตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่ช่วงเช้าและผู้คนนั้นแบบแตกตื่นมากก็อตซิล่าน่าจะโผล่มาจากใต้ดินนะครับเห็นไหมมันใกล้ตีนก็อตซิล่ามากๆเลยแล้วทุกคนก็วิ่งหนีตายกันครับบางคนก็โดนเหยียบไปนะครับแล้วก็มันใกล้ตีนก็อตซิล่ามากสังเกตเลยว่าตีนก็อตซิล่าดูใหญ่มาก คนตัวเล็กมากไม่น่าเชื่อว่าจะสูงแค่50 เมตรนะครับเดี๋ยวลองดูภาพต่อไปครับดูความสูงนะครับของ Godzilla Minus One นะครับจุดเริ่มต้นของ Godzilla นั้นสูงเพียงแค่น่าจะประมาณ 50-60 เมตรครับสูงเท่ากับน่าจะตึกประมาณสัก 5-6 ชั้นขึ้นไปนะครับแล้วนี่น่าจะเป็นหอนาฬิกานะครับนี่หอนาฬิกาอยู่นี่นี่หอนาฬิกาอยู่นี้นะครับเป็นจุดเดียวที่โผล่มาในปี 1954 แต่ว่านี่คือเรื่องราวก่อนหน้านี้ครับต่อมาคือก็อตซิลล่ากำลังคำรามครับและตรงนี้ มีสะเก็ดไฟซึ่งน่าจะโดนระเบิดจากมนุษย์หรือว่าน่าจะโดนทิ้งบอมลงมาจากฝั่งญี่ปุ่นหรือฝั่งอเมริกาหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเล่นเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2ตอนที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามอเมริกามันจะมายึดญี่ปุ่นตอนนั้นก็ได้ที่มีการเคลียร์ปัญหาแล้วเจอก็อตซิลล่าขึ้นมาแบบนี้เขาอาจจะทิ้งนิวเคลียร์อีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ก็อตซิลล่าแบบร้องโอดโอยร้องครวญครางโอ้โหเจ็บปวดน่าดูครับเอาภาพต่อไปดีกว่าครับต่อมาก็เหมือนเดิมครับก็อตซิลล่ากำลังไล่เหยียบบี้คนโอ้โหยอมรับว่าตีนพี่แกใหญ่จริงๆครับแต่ตัวพี่แกเล็กนะครับอ่ะต่อไปเป็นภาพที่ผมไม่รู้ว่าอันนี้ก็อตซิลล่าใช้ Atomic Base หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นการทิ้งบอมของทางญี่ปุ่นหรือทางอเมริกาอันนี้ไม่ทราบจริงครับ นะครับอันนี้ทุกคนลองสังเกตผู้หญิง กับผู้ชาย2คนนี้ให้ดีครับแล้วภาพต่อไปนะครับน่าจะเป็นตัวของนักแสดงเลยครับนี่ครับนักแสดงที่โผล่มาในเรื่องนี้ หน้าตาบางคนอาจจะคุ้นบางคนอาจจะไม่คุ้นกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อมาครับเป็นภาพที่เรือพังก็อตซิลล่าน่าจะมาเล่นงานที่เรือก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นบกไปนะครับแน่นอนนะครับว่าน้ำคือที่อยู่อาศัยของก็อตซิลล่าและสิ่งที่มันจะเล่นงานอันดับหนึ่งเลยก็คือตัวของเรือนั่นเองครับนะครับต่อไปนักแสดงที่โผล่มาใน Godzilla Minus One หรือติดลบเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้างครับเริ่มต้นจากคนนี้เลยครับเรียวโนสุเกะคามิกินะครับรับบทเป็นโคอิจิชิกิชิมะนะครับ ชิจิมะนั้นสูญเสียพ่อแม่ไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับเมื่อเขากลับมายังญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่เสียหายหนักมากจากสงครามเนี่ยเขาก็ได้พบกับฝันร้ายใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งฝันร้ายใหม่ก็คือก็อตซิลล่านั่นเองแหละครับอ่ะต่อไปดีกว่าครับนี่คือน่าจะเป็นพระเอกในเรื่องนี้นะครับมาครับมินามิฮามาเบะรับบทเป็นโนริโกะโออิชินะครับโออิชินะครับถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งอาศัยอยู่ตามลำพังในประเทศญี่ปุ่นที่เสียหายจากสงครามโลกครั้งที่2เมื่อเธอได้พบกับชิกิชิมะระหว่างทางกลับบ้านหลังสงครามครับเขาน่าจะโดนย้ายออกจากญี่ปุ่นหลังสงครามและก็พบกันระหว่างกำลังกลับญี่ปุ่นและก็มาเจอก็อตซิลล่าอะไรแบบนี้ก็หนีตายกันต่อเลยนะครับซึ่งหนีสงครามไม่พอนะครับพอกลับมาปุ๊บหนีก็อตซิลล่าต่ออีกแหมเขาเรียกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนกันไปครับนักแสดงนี้น่าจะคุ้นตานะครับเคยเล่นเป็นบท ตัวของนางเอกในชินคาเมนไรเดอร์นะครับซึ่งเธอ มาแสดงหนังเรื่องนี้ต่อเลยนะครับขายต่อเลยว่าง่ายนะครับอ่ะต่อมาครับ ตัวของยูกิยามาดะครับรับบทเป็นชิโร่มิสึชิมะนั่นเองครับอันนี้น่าจะเป็นตัวของกะลาสีเรือหรือเปล่า นะครับแต่ว่าหน้าตาก็คุ้นๆอีกคนหนึ่งนะครับเกิดว่าเป็นหนังโทคุทัสึเนี่ยน่าจะเป็นตัวของโกไคบูในโกไคเจอร์แกดังพูแตกไปเลยนะครับเล่นหนังหลายเรื่องกันไปเลยนะครับแล้วล่าสุดน่าจะเคยมาเมืองไทยด้วยนะครับต่อมาดีกว่านะครับมุเนตากะอาโอกิรับบทเป็น โซซากุทาชิบาน่าครับถ้าเกิดว่าเราดูจากชุดเนี่ยน่าจะเป็นคนงานก่อสร้างหรือเปล่านะครับหรือว่าอะไรสักอย่างแหละเป็นอาชีพอะไรสักอย่างนึงแหละแต่ว่าเขานั้นอาจจะมองเห็นก็อตซิลล่าจากไกลๆและน่าจะตะลึงกับก็อตซิลล่ามากกว่านะครับตอนนี้แล้วกันอันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าเขาทำงานอะไรนะครับต่อไปนะครับน่าจะเป็นตัวของด็อกเตอร์หรือเปล่าครับกับฮิเดตากะโยชิโอกะรับบทเป็นเคนจิโนบะครับอันนี้น่าจะเป็นหน่วยงานวิจัยของทางประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับที่วิจัยว่าเฮ้ยก็อตซิลล่าโผล่มาแบบนี้จะรับมือมันยังไงดี นะครับโอ้โหน่าตื่นเต้นเร้าใจเหลือเกินครับต่อมาครับตัวของซากุระอันโดะครับรับบทเป็นสึมิโกะโอตะนั่นเองครับเป็นน่าจะเป็นแม่บ้านนะครับหรือว่าอาจจะเป็นชนชั้นสูงอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าเธอนั้นมีนิสัยดีหรือไม่ดีครับต่อมาครับอันนี้น่าจะอยู่กลางทะเลน่าจะเป็นชาวประมงครับผมว่าฉากนี้น่าจะเป็นฉากแรกๆหรือว่าอาจจะเป็นคนแรกที่เจอกับก็อดซิลล่าหรือเปล่านะครับซึ่งคนนี้นะครับคุราโนะสุเกะซาสกิครับรับบทเป็นโยจิอาคิทัตสึอาจจะเจอก็อดซิลล่าเป็นคนแรกนะครับและมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ก็ว่าได้แล้วครับอ่ะต่อมาเป็นตัวของโมเดลก็อตซิลล่านะครับที่ทางบันไดได้ออกมานะครับเฉลยออกมาเต็มๆเลยครับไม่ต้องไปดูตัวอย่างอะไรมากมายครับและนี่คือลักษณะก็อตซิลล่าแบบเต็มๆครับนี่ครับคล้ายๆกับก็อตซิลล่ายุคเฮเซนะครับที่ลำตัวนั้นมีกล้ามหน้าอก นมใหญ่นะครับแล้วก็ตีนใหญ่เอาจริงคล้ายเฮเซจริงครับและครีบหลังนั้นดูใหญ่ คล้ายๆกับยุคมิเลเนียมเป็นการผสมผสานหลายอย่างครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าในเรื่องนั้นอาจจะมีการปล่อยแสงที่มันพิเศษกว่านี้นี่ครับปล่อยแสงสีฟ้าด้วยนี่ครับเป็นโปสเตอร์ของทางญี่ปุ่นที่ประกาศนะครับประกาศว่าเอ้ยจะฉายวันที่ไหนนี่ครับฉายวันที่ 3 พฤศจิกายนปี 2023 ครับและทางอเมริกาน่าจะฉายเดือนธันวาต่อไปเลยครับแต่ว่าไม่รู้ว่าประเทศไทยเจ้าไหนจะรับมานะครับเป็นภาคที่น่าสนใจพอตัวนะครับสำหรับก็อดซิลล่าภาคนี้นะครับแหมถือว่าเขาใช้ CG ในเวลากลางวันด้วยถือว่าเสี่ยงเอาเรื่องนะครับเสี่ยงที่ว่ามันอาจจะไม่เนียนนะครับอ่ะจบการนำเสนอครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกๆคนนะครับมาช่วยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับก็อดซิลล่าภาคนี้ว่าเฮ้ยภาคนี้เนี่ยมันน่าดูไหมคิดว่าสนุกไหมคิดว่าจะดูไหมนะครับเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่าเราได้เห็นตัวอย่างแบบนี้แล้วก็นักแสดงแบบนี้ด้วยนะครับเราคิดเห็นยังไงกับตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากพี่บอล One for All TV เลยครับสวัสดีพี่บอลด้วยครับพี่บอลนะคิดยังไงกับตัวของ Godzilla Minus One ฮะ
คือก็เรียกว่า มันมาเหมือน anti-hero ฮะคือมาถล่มบ้านถล่มเมืองก่อนด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าในเนื้อเรื่องก็มีการเฉลยศัตรูที่แท้จริงของก็อดซิลล่าอย่างแน่นอนอยู่ดีๆอ่ะเปิดมาเราเห็นแต่ก็อดซิลล่านี่เป็นคนร้ายถล่มเมืองทำลายรถไฟเหยียบคนเป็นว่าเล่นแต่ที่มันต้องมีสาเหตุเพราะในเรื่องนี่เราก็ดูมาแล้วว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันต้องเป็นฮีโร่นะเว้ยนี่มันทำไมมาเป็นคนร้ายวะเขาเรียกสถานการณ์ให้พลิกผันเพราะว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยมันทำมาหลายภาคแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆมาบ้างดีไซน์ก็ดูดีแต่ก็กิมมิคข้ามรถไฟทำลายหอนาฬิกาก็ยัง signature เหมือนเดิม
และตัวของกลุ่มนักแสดงครับพี่บอลคิดว่ากลุ่มนักแสดงชุดนี้
ต้องดูที่บทฮะตอนนี้ยังสรุปอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเรายังไม่รู้ว่าตัวละครแต่ละตัวมันทำหน้าที่อะไรเพราะมันอยู่ในไทม์ไลน์สงครามโลกครั้งที่สอง
ต่อไปครับขอบคุณพี่บอลมากเลยพี่บอลมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เออ ครับไม่มีครับ
ไม่มีนะครับต่อไปเป็นคุณไฟโลเกอร์ครับคิดยังไงกับตัวของก็อตซิลล่าภาค Minus One นะฮะคุณไฟโลเกอร์ฮะ
ก็เหมือน teaser ที่แล้วก็เพิ่มฉากตะลึงตาความอลังการของก็อตซิลล่าตัวนี้นะครับผมเห็นเต็มๆแล้วเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหมันดีไซน์งดงามนะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือแบบดูเขาแบบเก็บรายละเอียดของก็อตซิลล่าดูดีขึ้นนะครับผมมุมกล้องของเท้าของก็อตซิลล่าโอ้โหดูใหญ่มาก
ใช่ครับคนตัวเล็กนิดเดียวครับแต่ว่าก็อตซิลล่าสูงแค่50 เมตรก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมทนมันตัวเล็กขนาดนี้นะฮะ
รอติดตามดูว่าเฮ้ยบาทเขาจะไปทางไหนใครแบบว่าใครจะอยู่ใครจะเสียบ้างอะไรอย่างนี้ครับผม
เขาเรียกว่าไง7คนนี้อาจจะมีคนตายนะครับว่ากันไปนะครับก็อตซิลล่าเพราะก็อตซิลล่ากับเรื่องความตายเนี่ยใช่โดนเหยียบหรือว่าโดนปล่อยแสงหรือว่าเสียสละให้นางเอกเสียสละให้พระรองอะไรแบบนี้มันต้องมีฉากนั้นใช่ไหม
อาจจะโดนเหยียบได้
ครับผม
มันต้อง
ได้เลยฮะ
มีนะครับหรือว่าใน7คนนี้อาจจะเป็นตัวร้ายตัวหนึ่ง
หรือบางคนอาจจะจมน้ำก็ได้ครับผมแบบ
คิดคุณฟาโลเกอร์คิดว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็อตซิลล่าเป็นตัวร้ายหรือว่ากลุ่มคนในกลุ่มคนพวกนี้เป็นคนร้ายครับ
ถ้าก็อดซิลล่าทั่วไปเนี่ยมุมเรามองว่า มันจะคล้ายๆฮีโร่ตัวหนึ่งแต่แค่ว่าเป็นแบบเป็นหน้าตาที่แบบ อุบาทนิดนึงตัวอย่างนี้ก็มันอาจจะเป็นฮีโร่ก็ได้ครับผมเพราะว่าเห็นบางฉากที่ว่ามันอาจมี bomb ที่ส่งขึ้นมาเหมือนแบบ
เอาเหมือนเป็นฮีโร่นะครับคิดว่าก็อตซิลล่าตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวร้ายอาจจะขึ้นมาเพราะว่าการทิ้งระเบิดของอเมริกาที่ฮิโรชิมาและก็นางาซากินั้นทำให้ก็อตซิลล่าตัวนี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงไหมครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณคุณฟายล็อกเกอร์มากเลยครับต่อไปเป็นคุณแจ๊ด 4 of Fun ครับสวัสดีคุณแจ๊ดด้วยฮะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีคุณแจ๊ดด้วยนะครับคิดยังไงกับตัวของ Godzilla Minus One ภาคใหม่นะครับที่ตัวอย่างที่ออกมาใหม่
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเนื้อหามันน่าจะเข้มข้นพอสมควรเพราะว่าอันนี้คือมันแบบว่าฉีกเลยนะ เพราะว่ามันมาทำอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าเสือกเขาเรียกว่าไปยุคนู้นเลยอ่ะยุคแบบสงครามนู่นเลยให้มันอิงกับสงครามโลกอะไรอย่างนั้นเลยอะจนให้เกิดอะก็อดซิลล่าเนี่ยโผล่ขึ้นมาแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ก็อดซิลล่าตัวนี้เขาจะแบบว่าอ้างอิงแบบไหนอ่ะจะเขาแบบจะอ้างอิงกับแบบก็อดซิลล่าของยุคเก่าเลยหรือเปล่าเพราะว่าเขาได้เปิดเผยมาก็มีแต่ก็อดซิลล่าตัวเดียวใช่ไหม ที่มาแบบอย่างเงี้ยอาละวาดอย่างเงี้ยฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าในเรื่องเนี่ยเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าหรือว่าจะมีแค่เท่านี้จริงๆเพราะว่าที่เขาให้เราเห็นเนี่ยมันก็มีแค่ก็อดซิลล่ามาอาละวาดกับเปิดเผยชุดนักแสดงออกมานะครับแต่ส่วนที่ดีก็เอ้ยในตัวอย่างเราเห็นแบบว่าก็อดซิลล่าตอนกลางวันเยอะมากๆโอ้โหอันนี้ไม่รู้ว่าเขามั่นใจใน CG ของเขาหรือเปล่านะครับผมก็ถือว่าเป็นส่วนที่อีกมุมหนึ่งของก็อดซิลล่าแล้วกันที่เราจะได้เห็นแบบตอนกลางวันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
นะครับก็ถือว่าเสี่ยงนะครับใช้ CG ในตอนกลางวันด้วยนะครับอาจจะมี
ใช่ฮะใช่
ชุดยางผสมหรือเปล่านะครับก็ลองดูกันต่อไปนะครับว่าก็อดซิลล่าภาคนี้ CG จะเนียนไหมถ้าเกิดว่า CG ไม่เนียนเนี่ยคุณจะติดไหมเรื่อง CG
ผมไม่ติดนะเพราะว่าด้วยความเป็นญี่ปุ่นนะเราก็ดูแบบว่า CG แบบที่ค่อนข้างที่จะลอยๆหน่อยของคนญี่ปุ่นอยู่แล้วอืมใช่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงดีกว่าว่าเราเพราะเราไม่เคยเห็นไงเราไม่เคยเห็นมุมนี้ของก็อดซิลล่าไงเออ แล้วก็โทนออกจะหม่นๆแบบนี้
นะครับขอบคุณคุณแจ๊ดมากเลยฮะต่อไปเป็น
ครับ
น้องเอิร์ธรีวิวทีวีครับสวัสดีน้องเอิร์ธด้วยฮะ
เช็คเช็คฮัลโหล test
ฮัลโหล test ครับแจ็คได้ยินชัดเลยครับน้องเอิร์ธครับน้องเอิร์ธครับคิดเห็นยังไงกับตัวของ Godzilla ภาค Minus One ตัวอย่างใหม่ครับ
สำหรับผมก็เหมือนครั้งก่อนฮะ อยู่ที่คาดหวังคือเรื่องบททั้งคนและสัตว์ประหลาดใช่พี่ แล้วก็อีกอย่างที่เปิดเผยมาเพิ่มเลยคือสัดส่วนของ Godzilla และนี่คือสิ่งที่ผมกลัวคือยิ่งเป็น CG ตอนเช้าอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมกลัวสุดคือสเกล อาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรเงี้ย อันนั้นคือสิ่งที่เกรงๆนิดหนึ่ง แต่ถ้าเราดูเนี่ยยังไงถ้าเราไม่ซีเรียสที่ ดูมานานเนี่ยก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ แต่สำหรับผมนี่ก็คาดหวังกับเนื้อเรื่องที่มีความ balance ของบทตัวละครทั้งสัตว์เอ่ยทั้งคนเอ่ยหรืออะไรอีกหลายๆอย่าง นี่แหละที่ผมต้องรอรับชม
นะครับก็ต้องรอรับชมกันต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้น้องเอิร์ธห่วงแค่ตัว CG นะครับที่มันอาจจะลอยหรือเปล่าเพราะว่าเขาเล่นเกี่ยวกับในกลางวันด้วยแล้วก็อย่างที่น้องเอิร์ธก็พูดถูกนะครับว่าสัดส่วน CG มันอาจจะไม่เท่ากันบางทีอาจจะเล็กบางทีอาจจะใหญ่เกินไปอะไรแบบนี้ทั้งที่บอกว่าสูง 50-60 เมตรที่จริงมันอาจจะสูงมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเทียบกันจริงๆนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอ่ะต่อไปเป็นน้องพงพีระขนาด48ครับ สวัสดีน้องพงพีระด้วยฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคิดยังไงกับตัวของ Godzilla ภาค Minus One ฮะ
ดูจากตัวอย่างเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าผมว่าแบบจากปกติที่มันจะเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยมีการย้อนไปสงครามโลกผมว่ามันต้อง มีอะไรมากแน่ๆและอย่างที่บอกเราก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของก็อดซิลล่าที่มันขึ้นมาเนี่ยมันมาทำอะไรแต่ที่เห็นจากตัวอย่างเนี่ย มันออกมาทำลายเมืองมากมายเลยแต่เราไม่รู้ว่าเอ้ย เบื้องหรือเบื้องหลังมันมีอะไรหรือเปล่าให้มันออกมามันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับสงครามภายในหรือเปล่าที่มันมีส่วนที่ทำให้ก็อดซิลล่าเนี่ยออกมาผมอาจจะไม่ใช่แฟนก็อดซิลล่ามากนะแต่ว่าเคยเห็นแบบจากภาคก่อนๆเขาจะเป็นกลางคืนแต่พอภาคนี้มาเป็นกลางวันสงครามโลกอ่ะมันกลางวันมันก็โอเคซึ่งก็พูดตามตรงว่าจากที่เราดูโทคุหรือว่าอะไรมาเขาก็ไม่ได้เนียนขนาดเท่าฝั่งอเมริกามากนักก็น่าจะเป็นห่วงตรงนี้อยู่หน่อยๆถ้าที่เห็นนะมันจะมีโชว์เท้าโชว์ตรงนั้นตรงเนี้ยมันยังไม่ได้โชว์ตรงอื่นเยอะมากเราก็ตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยมันเนียนจริงๆหรือเปล่าตรงเนี้ยเราต้องคงต้องไปดูในหนังจริงแต่ว่า อีกเรื่องนึงที่คงต้องดูก็คือบทนั่นแหละฮะ นักแสดงเขาก็อย่างที่พี่มอสบอกว่านักแสดงเขาก็เล่นไปตามบทถ้าบทมันไม่ดีก็ต้องบทมันไม่ดีก็คือนักแสดงเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแล้ว แต่ดูจาก cast เนี่ยผมก็มองว่าโอเคนะ แต่แอบคิดอยู่ว่าเรื่อง costume ผมคิดว่ามันใหม่เกินสงครามโลกไปเปล่าโหอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
ครับขอบคุณน้องพงพิระมากเลยครับคุณโรบินครับสวัสดีครับ
มาถึงผมอะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับคิดยังไงกับตัวของก็อดซิลล่าอย่าบอกว่าผมก็ไม่ดูอยู่แล้ว
ผมดูตัวอย่างไม่ทันอ่ะไม่เกี่ยวเพิ่งมา
อ๋อก็เลยไม่ได้หวังอะไรครับตัวอย่างเราดูไม่ทันนะครับอ่ะ
ผมเข้ามาทันเนี่ย เฮ้ยผมจะไปดูกัปตันมาเวลพอดีอ่ะ
ผมดูกัปตันมาเวลพอดีแล้วโอ้แย่เลยระหว่างกัปตันมาเวลกับก็อตซิลล่า Minus One เนี่ยอยากดูเรื่องไหน
กัปตันมาเวลครับ
ทำไมฮะนี่ก็อตซิลล่าเลยนะ กัปตันมาเวลเนี่ยดูเถื่อนเอา ข้ามคุณสมประสงค์นะครับต่อไปเป็นน้องริวเด็ก1 for all TV ฮะ
ครับผม
สวัสดีครับทักครับอะไรไม่มีใช่ไหม
อะไร
บอกเลยว่าคิงดาวไม่ได้โผล่มาใน Godzilla Minus One แน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นศัตรูตัวอื่นหรือว่าอาจจะเป็นคนหรือว่าอาจจะเป็นก็อดซิลล่าก็ว่ากันไปนะครับน้องริวครับคิดยังไงกับตัวของก็อตซิลล่าภาค Minus One ฮะ
เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ว้าวมากแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง หน้าก็อดซิลล่าอีกข้างเนี่ยมันโดนอะไรมา
ไอ้ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะนี่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่นั่นเป็นตรงนั้นที่ว่าเป็นแผล
อันเนี้ย มันอาจจะโดนระเบิดจากตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยโดนระเบิดจากตรงนี้หรือเปล่า ร้องอื้อ อันนี้ป่ะ
อันนี้น่าจะเป็นระเบิดนิวเคลียร์
ระเบิดนิวเคลียร์ก็แปลว่าไอ้พวกนี้ก็ตายห่าหมดเลยนะถ้าเกิดเป็นระเบิดนิวเคลียร์พระเอกพระรองเนี่ยก็ตายนะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ไงภาพเดียวกันเป๊ะ
อาจจะเป็นว่าแค่แบบ
เสื้อตัวเดียวกันเป๊ะ
ระเบิดและไอ้พวกนี้ไอ้ตัวเอกอะเพราะว่าเขาเนี่ย มีชุดนางไม้อยู่
ชุดนางหมา อ๋อเสื้อนางหมามันกันได้นะขอบคุณน้องริวฮะที่โปรโมทนางหมานะครับน้องริวฮะยังไงฮะต่อฮะนักแสดงว่าไง
แปลว่านักแสดงเนี่ยต้องดูก่อนว่าหนึ่งในเนี้ยอาจจะเป็นตัวร้าย
อาจจะเป็นตัวร้ายคิดว่าใครเป็นตัวร้ายพระเอกไปเข้าไปแทงนางเอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าฉันคือพระสุริยเทพ
สุริยะเทพไม่ต้องให้พี่บอลครับ
อ๋อพี่บอลนะ โอเค
อันนี้ต้องดูก่อนว่าเนี่ยแผลที่หน้ามันเนี่ยได้มาจากระเบิดนิวเคลียร์หรือว่าโดนมีดผู้ฟันผลฟัน มันโผล่มาเนี่ยไอ เขาเรียกว่านะแผลที่หน้ามันนะมันก็มีอยู่แล้วไง
ก็ต้องรอดูนะครับ
อาจจะเกิดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรการต่อสู้ในอดีตอะ
ใช่ครับ
ทิ้งบาดแผลไว้
มันอาจจะเป็นการต่อสู้ที่มนุษย์ทำหรือว่าอาจจะเป็นเพราะระเบิดนิวเคลียร์ไปโดนมันด้วยหรือว่าอาจจะเป็นเมื่อก่อนอาจจะมีตัวผู้ตัวเมียและตัวเมียเนี่ยข่วนหน้าใส่อะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าสมัยก่อนเนี่ยปลาวาฬเนี่ยเฉียว
ประวานเฉียว
มาเฉียว
มันต้องเป็นระเบิดชนิดไหนอะออกซิเจนเดสทรอยเออร์เหมือนไอ้นะภาคแรกอะ
โอ้ไอ Destroyer
ต้นฉบับมันอะ
ถ้าเกิด Destroyer มันตายเลยนะ เพราะถ้าเกิดต้นฉบับจริงๆมาโดน
เนี่ย
ออกซิเจน Destroyer เนี่ยคือมันละลายเลยนะ
ไม่ได้อะอาจจะมี big surprise ไงก็อดซิลล่าสองตัวไงบาดแผลตัวเนี้ยเกิดจากไอ้ก็อดซิลล่าอีกตัวหนึ่ง
อืม ไอตัวนี้เขาอาจจะแบบเป็นไอตัวที่ว่าสืบพันธุ์มาแล้ว <laughs> หรือเปล่าน้องเร็ว
เอาก็แปลว่าในเรื่องนี้อาจจะมีก็อดซิลล่าโผล่ถึง2ตัวด้วยกันนะครับที่คุณไออธิบายกับน้องริวนะ
ดูจากบาดแผลพี่
อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
มีคุณวัดเอ๊ะบาดแผลตัวเนี้ยมันยังเล็กอยู่นะลองกลับไปดูนั่นเนี่ยไอ้ภาพที่โดนระเบิดอะ
อืม
แผลที่หน้ามันเนี่ยมันจะได้แบบมาก่อนที่จะโดนระเบิดใช่ ไม่ได้ไงไอตัวเนี้ยอาจจะเป็นว่าก็อตซิล่าแบบหลับไหลอยู่ในญี่ปุ่นแล้วโดนปลุกขึ้นมาโดยนิวเคลียร์ หรือว่าอาจจะมีเบื้องหลังซ้อนเบื้องหลัง
แต่ว่าได้ข่าวว่าคุณไอซ์เนี่ยเมื่อก่อนนี่ก็ซื้อก็อดซิลล่าบ่อยนะครับซื้ออะไรนะ5เรื่องใน1แผ่นอะไรอย่างงี้
ดูทุกภาคครับแต่ผมไม่เคยสะสมแต่ผมเคยสะสมไอ้ DX ของไรเดอร์อุลตร้าแมนแล้วก็ SENTAI ใช่ครับก็เหมือนเดิมเหมือนที่ผมไม่นี่แต่ก็อตซิล่าผมดูภาค
แล้วแบบมีงานโมเดลก็อดซิลล่าไหมคุณไอซ์มีงานโมเดลก็อดซิลล่าไหม
แต่ผมมีกระปุกออมสินก็อตซิล่าแต่ครับมีแค่กระปุกออมสินก็อตซิล่าที่
ซึ่งคุณไอซ์เนี่ยคือขโมยตังค์แม่ไปซื้อ
ขโมยตังย่าไปซื้อ
เอาโอเคนะครับขอบคุณคุณไอซ์นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องริวด้วยนะครับ คุณสมประสงค์ฮะเป็นไงฮะก็อดซิลล่าภาคใหม่ฮะเดี๋ยวลองวิจารณ์แบบวันนี้คุณคนสุดท้ายเลยนะคุณปิดจบนะ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดกว้างกับหนังพวกนี้นะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบหนังสัตว์ยักษ์อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยก็คือไอ้เรื่องก็อดซิลล่าเนี่ยผมก็ดูแบบเหมือนที่พี่เขาบอกแหละไอ้ดีนะ5ใน5 in 1 3 in 1 อะไรเงี้ย5เรื่องใน1แผ่นอะไรเงี้ย ผมก็ดูค่อนข้างที่จะบันเทิงกับมันนะไม่ได้อะไรมากแต่ว่าหลังๆเนี่ย พอได้มาดูไอ้พวกก็อดซิลล่าของฝั่งอเมริกาหรือทางที่เขาทำเป็นพวก King of Monster หรือปะทะคองเนี่ยก็ถือว่าเขาทำดีนะแล้วก็เลยมาย้อนดูไอ้ตัวชินถ้าเกิดว่าเขาก็คิดจะทำขึ้นมาเนี่ยมันต้องแบบสุดไปทางไหนทางหนึ่งผมจะไม่ได้ซีเรียสกับพวกเรื่องตัวละครหรือโมเดลของมันซะส่วนใหญ่สุดท้ายที่สุดแล้วแหละเขาขมวดปมแล้วมันจะจบที่ตรงไหนแบบผมไม่อยากให้มันได้ครึ่งกลางอาจจะสู้ให้แบบจะหลุดโลกก็ไม่หลุดเดี๋ยวมึงก็มาจริงจังเดี๋ยวก็มี plot hole ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไอ้คำว่า plot hole ในเรื่องนี้หมายถึงว่า พอคุณมาตลกมาทางฮาอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าในเรื่อง นายกรัฐมนตรีหรือประชาชนเขาอยู่ยังไงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกว่าสัตว์ประหลาดก็คือสัตว์ประหลาดฮะมันผมไม่ได้ fix ว่ามันจะเป็นตัวดีหรือตัวร้ายอะไรเงี้ยเพราะสัตว์ประหลาดมันตื่นขึ้นมานะมันก็จะเห็นบ้านเมืองสิ่งที่แปลกตามันก็อาละวาดอ่ะมันก็ตามสัญชาตญาณของสัตว์นะทีนี้ก็เลยก่อคาดหวังแค่ว่าพอท้ายที่สุดแล้วเรื่องเนี้ยมันจะจบที่ตรงไหนจบยังไงแล้วเขาออกทำออกมาได้ดีไหมส่วนเรื่องไอ้ graphic design ผมขอดูโมเดลได้ไหม
โมเดลฮะ
ก็ถือว่าทำได้สวยนะผมว่าทำได้สวยคลิปหลังก็เลยแบบก็ดูแบบดีความเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำดีนะแล้วก็กล้ามเนื้อก็ดูกำยำเหมาะสำหรับการเป็นพวกสัตว์ประหลาดดีนะ มีไหมครับมีพวก CG อีกไหม
CG ก็นั่นก็มี
ภาพขับรถไฟนะ
ค่ารถไฟอ่านดูครับค่ารถไฟฮะ
มันดูมีความเหมือนเป็นชุดยางเหมือนที่คุณมอสว่านะมันจะกึ่งไม่
ใช่ครับ
CG ก็ไม่ใช่แต่เป็นชุดยางก็ไม่เชิงถ้าดูดีมันไอตัวรถไฟนี่ก็เหมือนพ็อปไปนะถ้ามองดีๆมันเหมือนพลาสติกเลยนะใช่ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะกับหนังเรื่องนี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะขอแค่ พอมาค้าเรื่องจบเรื่องเนี่ยมันขมวดปมให้มันจบแบบอ่ะถ้าเกิดคุณซีเรียสก็ซีเรียสแบบจบแบบมันตายหรือทางอะไรก็ว่าไปก็จะแบบเอาฮาก็ฮาไปเลยใช่ผมมีความคิดเห็นแค่นี้แหละครับ
ขอบคุณคุณสมประสงค์ครับเขาเรียกว่าให้ข้อคิดแล้วก็ต้องดูเรื่อง CG นะครับเป็นหลักนะครับแต่ว่าคุณสมประสงค์บอกว่าเฮ้ย ตัวนี้เนี่ย มันดูดีนะคือ CG ญี่ปุ่นมันไม่ได้ขี้ๆนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนครับนี่นะ300 บาทนะครับหนังแมวนะครับแล้วก็หนังหมี limited 400 บาทนะครับใครอยากได้เสื้อตัวไหนสั่งได้ที่แฟนเพจ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างได้เช่นเคยนะครับโอ้โหนี่ฮะเลื่อนลงมาครับเจอคลิปสนุกมากมายครับ เลื่อนมาอีกไหมเลื่อนมาอีกไหมโอ้โหนี่ฮะ คลิปสนุกแบบนี้นะครับให้ไปดูที่ช่อง Movie Dog ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีคนกดไลค์ครบ70 คนเมื่อไหร่เนี่ยเราจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยไปดมตูดคนสมประสงค์โอ้ย จบ